สวัสดีครับเฮียตี๋ล้อโตครับ วันนี้เจอกัน มาแบบชนิดว่าทุกคนรอคอยยางสองตัวนี้ที่กำลังนิยมที่สุด แม่ถือว่าสุดๆในเมืองไทยแล้วที่เป็นยางไทยนะที่เป็นยางไทยนะและเป็นยางขาซิ่งนะสองตัวนี้ถือว่าสุดที่สุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันนี้สำหรับโปรสงกรานต์และต่อเนื่องไปแล้วดูการเปลี่ยนแปลงของตัวราคาณวันนี้ถือว่าสุดแล้วนะฮะอ่ะมาดู นะฮะเริ่มต้นด้วย D-CENTI GODZILLA นะฮะอัน นี้คือยาง D-CENTI GODZILLA นี่ฮะเห็นลายยางไหมฮะ นะครับลายยางตัวนี้จะเป็นตัวที่นิยมที่ท่านค่อนข้างที่จะเห็นมากว่าเฮ้ยตัวนี้เจ๋งจริงว่ะเจ๋งจริงว่ะก็คือลายเป็นลักษณะของ สี่สองศูนย์ เป็นลาย สี่สองศูนย์ S และ เอส ดี ตัวนี้เลยที่มองผิวเผินจะเป็นลักษณะนี้แต่นี่คือยางไทยนะนี่คือยางไทยนะไม่ใช่ยางจีนนะนะครับแล้วราคาตัวนี้จะมาฟัดกับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทเลนโซไทยเป็นยางนำเข้าที่เห็นไหม เหมือนลายยางของ เอ ดี ศูนย์แปด ตัวนี้เป็นดอก rotation เป็นดอกลายไฟนะฮะแล้วเป็นดอกลักษณะของสเปคในการรีดน้ำเห็นไหมฮะสวยไหมเจ๋งไหม สวยมากนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ดอกลาย สี่สองศูนย์ จริงๆแล้วบุคลิกในการใช้ยางสองตัวนี้ จุดแตกต่างกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามามองจุดแตกต่างกันลักษณะแรกก็คือจุดแตกต่างกันที่ลายก่อนนะฮะลายสองตัวนี้คนละลายกันแน่นอนนะฮะหน้าที่มันจะแบนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้จะแบนกว่านิดหน่อยแบนกว่านิดหน่อยในขนาดไซส์เดียวกันนะฮะตัวนี้จะไม่แบนเท่าตัวนี้นะฮะแต่เรื่องของประสิทธิภาพตัวนี้จะเหนือเหนือในลักษณะของการวิ่งทางเรียบนะฮะสมรรถนะในการเบรกใกล้เคียงกันนะฮะตัวนี้ ขึ้นชื่อเรื่องการรีดน้ำ นะฮะแต่จริงๆแล้วยางตัวนี้มันจะเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือความนุ่มความเงียบ ที่มาแบบชนิดว่ามาแรงอ่ะนะฮะมาแรงเพราะว่าเนี่ยคุณดูดูดูเดซิเบลในห้อง test เขา หกสิบเก้า ดี บี นะฮะหกสิบเก้า ดี บี คุณดูเดซิเบลในห้อง test ของตัวนี้ เจ็ดสิบสาม ดี บี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อยางแล้วแต่ชอบดีกว่าว่าชอบลายแบบไหนนะฮะใส่แล้วต้องการแบบไหนแต่ผมบอกเลยนะคุณภาพผมว่าไม่หนีกันแล้วนะณวันนี้นะเพราะว่าตัวนี้ก็ใส่มา test ในระยะหนึ่งแล้วแต่ไอตัวนี้สองสามปีแล้วนะฮะคุณภาพไม่หนีกันแล้ว คือยางสองตัวนี้ไม่ใช่ยางจีนนะครับเป็นยางไทยแล้วราคาที่เราสัมผัสได้เนี่ย เลนโซ่ สามพัน นิดๆเริ่มต้นตัวนี้ก็ สามพัน นิดๆเพราะฉะนั้นถูกกว่านี้คงไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะยางจีน สองพัน กว่ากระโดดมานิดนึงได้ยางไทยแท้นะครับแล้วประกันคุณภาพ ห้าหมื่น โลนะครับความเหนียวหนึบของของตัวยางเนี่ยมันมีให้เห็นชัดเจนนะอ่ะทีนี้มาดูแก้มครับ เห็นไหมฮะแก้มเนี่ยจะตีลักษณะของของของตัวเลนโซ่ไทยเกิดขึ้นแต่ตัวนี้ ออกแนวป่องนิดนึงคือแนวมันจะป่องๆหน่อยนะใครชอบหอบๆก็เอาตัวนี้ ใครชอบแบบเวลาใส่แล้วล้อมุดๆยางไม่ค่อยยืดมากนิดหน่อยแก้ไม่ค่อยโผล่หน่อยก็ตัวนี้เลยนะฮะส่วนส่วนตัวนี้จะออกป่องๆตัวนี้จะออกแนวที่เขาเรียกว่าอะไรเอ่อโดนัทหน่อย ผมว่าต้องมีการใช้ยางของ ยางลักษณะแบบนี้ต้องมี ห้าหมื่น โลบวกลบนะผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้ นะครับให้ดูแลยางดีๆสลับยางบ่อยๆหน่อยผมว่าชัดเจนแน่นอนนะครับ ห้าหมื่น โลบวกลบต้องมีนะครับผมนะฮะโปรสงกรานต์นี้ผมว่าฟัดกันแน่ๆนะครับระหว่างตัว ไลน์ เอ ดี ศูนย์ แปด กับ ไลน์ สี่สองศูนย์ นะครับผมว่าฟัดกันแน่ๆนะครับจัดการเลยฮะอย่านิ่งดูดายเพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะเปลี่ยนล้อเลือกคัดสรรยางตัวนี้ได้หรือจะเปลี่ยนยางอย่างเดียวเพิ่มนิดเดียวนะฮะได้ยางคุณภาพแบบนี้ไปนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคราวต่อไปขอบคุณมากครับที่นี่เพจเฮียตี๋ล้อโตนะครับเรามีเพจใหญ่เพจเล็กสองเพจเพราะฉะนั้นเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่อง YouTube นะฮะกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับ